ค่ะมีคำถามอีกไหมคะ ค่ะเชิญค่ะ
ไปข้างหนึ่ง เสร็จแล้วพอผมคุยกับเขาเนี่ย หนึ่งเขาไม่ทานนมสองเขาไม่ทานยาสามเขาไม่ผ่าตัด สี่เขาไม่หาหมอ ทำไงครับ ไม่เอาอะไรเลยแต่เขาเป็นอย่างนี้เลยครับ แล้วจะพูดอะไรช่วยอะไรได้มากนะแล้วเขายินดีที่จะเป็นอย่างนั้นด้วยเขาบอกว่าเขามีความสุขแล้วกับครอบครัว อายุ66ครับ
มีอาการปวดไหมคะ
มีครับ
มีอาการปวดแต่ว่าไม่ อยากทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลยครับ
แนะนำว่าให้เดินให้น้อยลงค่ะ เดินให้น้อยลง วางแผนการใช้ชีวิต ให้เราใช้กล้ามเนื้อ ให้เราเดินให้น้อยลงนะคะ คะ เพราะว่าจริงๆการรักษาข้อเข่าอะค่ะ ออกกำลังกายดีที่สุด แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ชอบ ไม่รู้สึกว่ายังไม่อยากทำตอนนี้นะคะ การวางแผนชีวิตเราให้เราใช้ข้อเข่าให้น้อยลงนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่สามารถทำได้ค่ะ
เด็กหรือผู้ใหญ่คะขาโก่งเนี่ย <laughs> คือถ้าเป็นเด็กๆอาจจะพอช่วยได้แต่พอเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย <coughs> ขาโก่งมันจะมีสองแบบอะค่ะแบบหนึ่งคือเป็นขาโก่งที่เกิดจาก ข้อเนี่ยมันเสื่อมทำให้ขาโก่งกับอีกอันนึงคือโก่งจากตัวกระดูกซึ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งคู่เนี่ย ทำอะไรยากมากค่ะค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ งานบ้านเป็นส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะคะ ถ้าทำต่อเนื่องกัน แล้วก็หัวใจเราได้เต้นเร็วๆนะคะ ใกล้เคียงกับการออกกำลังกายถือว่าดีค่ะ ประหยัดและถูกวิธีค่ะ
เพราะฉะนั้นทำงานบ้านนะคะเช็ดรถนะคะกวาดบ้านนะคะกวาดบ้านนะคะไม่ใช่ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะแล้วก็ถูพื้นนะคะใช้มือถูนะคะแล้วก็ไม่ใช่ใช้คนใช้ทำนะคะเราก็จะมี ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นค่ะนะคะค่ะ
เป็นปัญหาท็อปฮิตมากเลยนะคะ
ถ้าไม่มีแล้วขอขยับไปกรณีที่3นะคะ นะคะ สุค่ะ สุเป็นแม่บ้านนะคะอายุ55ปีละนะคะเคยหกล้ม เอามือเท้าพื้นค่ะมีกระดูกข้อมือข้างซ้ายหักนะคะล้มไปเอามือเท้าพื้นเพราะว่าตัวล้มจะยันเอาไว้มือหักค่ะข้อมือหัก ต้องไปเข้าเฝือกค่ะนานตั้งหลายสัปดาห์เนี่ยกว่าจะหายนะคะแพทย์ตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูกนะคะมีเครื่องช่วยตรวจความหนาแน่นมวลกระดูกได้พบว่ามีปัญหากระดูกบางนะคะแพทย์ก็เลยแนะนำให้ออกกำลังกายเพิ่มเติม สุควรออกกำลังกายยังไงคะ เดินนะคะเดินกลางแจ้ง มีประเด็นนะคะมีเดินกลางแจ้ง มีอะไรอีกคะ ข้อมือหัก เอามือเดินดีไหมคะ <laughs> บริหารกล้ามเนื้อรอบๆข้อมือ นะคะแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อ รักษาสภาพของกระดูกไม่ให้มันเสื่อมเร็วขึ้นเนื่องจากมีภาวะกระดูกบางนะคะ ทำยังไงดี ที่บอกว่าออกกำลังกายกลางแจ้งนี่เพราะอะไรนะคะ
นี
อ๋อจะได้รับแสง่แดดนะคะดีมากเลยค่ะเพราะว่าที่ผิวหนังเราเนี่ยนะคะมีความสามารถในการที่จะสร้างนะคะวิตามินดี D dog นะคะซึ่งนิสิตไม่ค่อยชอบนะคะ D dog ชอบ A นะ พอได้รับแสงแดดเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้เราสามารถสร้างวิตามินดีได้ดีขึ้นนะคะวิตามินดีเองก็มีส่วนมากในการที่จะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ย ดูดซึมธาตุอาหารแคลเซียมนะคะแล้วก็เอาเข้าไปเก็บไว้ในกระดูกทำให้กระดูกเราแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นเอ็กซ์ไซส์กลางแจ้งก็ดีแต่ระวังอย่าให้ร้อนเกินไปจะเป็นมะเร็งผิวหนังเข้ามาแทนนะคะ
กรณีของคุณสุนะคะกระดูกบาง สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณสุต้องใส่เฝือกนานๆนะคะอย่างแรกคือกล้ามเนื้อจะฝ่อลีบนะคะเพราะว่าต้องอยู่ในเฝือกเป็นระยะเวลานานๆแล้วก็ไม่ได้ใช้งานของกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อนะคะเอ็นแล้วก็ข้อต่อเนี่ยตึงแข็งเหยียดไม่ค่อยออกนะคะแล้วก็กระดูกก็เริ่มบางลงนะคะด้วยจากวัยแล้วก็ด้วยจากที่มันไม่ได้ใช้งานหลายๆอย่างด้วยนะคะ เป้าหมายของเราก็คืออย่างแรก นะคะ อย่างแรกก็คือในเมื่อมันตึงนะคะมันขยับไม่ค่อยออกเนาะเราก็ต้องการ ยืดกล้ามเนื้อนะคะเพื่อเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็คลายการตึงตัวของเนื้อเยื่อรอบๆข้อต่อต่างๆนะคะเมื่อ กำลังกล้ามเนื้อเราลดลงไปจากกล้ามเนื้อที่มันฝ่อลีบไปนะคะก็ต้องมีการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านนะคะเพื่อเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะทำก็คือการฝึกเลียนแบบการใช้งานจริงนะคะเพราะว่ามือเราเนี่ย จริงๆมันมีการใช้งานหลายแบบมากเลยเราอยู่ในเฝือกอย่างเงี้ยค่ะ ลืมเหมือนกันนะคะไม่ได้ใช้มือซ้ายทำอะไรนานๆสัก1เดือน2เดือนน่ะเราลืมไปนะว่าเราจะทำอะไรได้อย่างไรบ้างก็เพิ่มทักษะการทำงานค่ะใช้ชีวิตใช้กิจวัตรประจำวันนะคะประยุกต์มาเป็นการออกกำลังกายนะคะ การยืดกล้ามเนื้อนะคะทำเบาๆนะคะค้างไว้ 5-10 นาทีนะคะยืดจนรู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บนะคะถ้าเรายืดกล้ามเนื้อแล้วรู้สึกเจ็บเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยกำลังยืดเกินความต้องการของกล้ามเนื้อนะคะ
ลองทำดูเลยนะคะไม่ยากเลยนะคะท่านี้ทำแล้วจำได้เลยค่ะสอนใครก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเหยียด กล้ามเนื้อนะคะที่อยู่ที่บริเวณแขนนะคะเป็นการกล้ามเนื้อที่ควบคุมการใช้งานของมือนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการหงายมือหรือว่าตั้งมือขึ้นนะคะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณท้องแขนนะคะถ้าคว่ำมือลงก็เราจะรู้สึกตึงบริเวณ กล้ามเนื้อบริเวณข้อมือนะคะส่วนรูปนี้ก็คือเป็นการพลิกฝ่ามือนะคะเพราะว่าบริเวณที่หักเนี่ยจะเป็นบริเวณของแขนส่วนล่างด้านนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ย หมุนข้อมือไม่ค่อยสะดวกพลิกมือหงายมือไม่ค่อยสะดวกนะคะนี่ก็เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อนะคะที่จำเป็นเวลาที่เรามีกระดูกหักแล้วก็ต้องเข้าฝึกนานๆนะคะ ต่อไปการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านนะคะก็เริ่มจากเบาไปหาหนักนะคะแล้วก็แรงต้านที่ดีเนี่ยก็คือการน้ำหนักตัวของเราเองเนี่ยค่ะเป็นแรงต้านที่ดีที่สุดนะคะประยุกต์ง่ายๆค่ะ กดมือลงกับพนักเก้าอี้นะคะแล้วก็ออกกำลังกายโดยการใช้มือนะคะดันตัวขึ้นนะคะ ช้าๆนะคะ เหมือนทุกคนกำลังเล่นเวฟเลยค่ะขึ้นขึ้นลงลง <laughs> นะคะ หรือถ้าใครมีลูกบอลนะคะลูกบอลที่ฝึกการบีบมือค่ะใช้ได้นะคะ
จริงๆหาไม่ยากนะคะลูกบอลตามตลาดนัดเห็นมีขายลูกละ10 บาท15 บาทนะคะที่มันลูกขนาดกำลังกำมือได้พอดีพอดีนะคะเอามาฝึกบีบนะคะบีบคลายบีบคลายนะคะนั่นก็จะช่วยเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือค่ะ
ค่ะ นะคะ ต่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะที่น่าจะเอาไปใช้งานได้จริงเลยก็คือการฝึกเลียนแบบการใช้งานจริงนะคะใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะแล้วก็เลียนแบบอย่างเช่นการบิดผ้านะคะผ้าขนหนูสักผืนหนึ่งนะคะบิดไปนะคะ เก่งหน่อยชุบน้ำค่ะ บิดเลยค่ะเราจะเอาวันนี้บิดปุ๊บช่วงเจ็บมือแรกๆเจ็บข้อมือแรกๆอาจจะบิดน้ำไม่เกลี้ยงผ้ายังไม่หมาดลองบิดต่อไปค่ะนะคะเป็นการฝึกใช้งานข้อมือนะคะไม่ต้องหาที่ไหนไกลค่ะอยู่บ้านเราก็ทำได้นะคะ
ใช่ค่ะพอมือเราแข็งแรงนะคะเราบิดเสร็จเราก็เช็ดเลยนะคะได้ออกกำลังกายส่วนอื่นต่อด้วยนะคะ
กรณีต่อไปเลยค่ะ
ค่ะมีอีกนะคะยังมีพี่สาวด้วยค่ะสุเขามีพี่สาวค่ะ พี่สาวสุเนี่ยนะคะเกษียณอายุราชการละนะคะรับราชการมานานนะคะปัจจุบันอายุ65นะคะตอนนี้ทำแต่งานอดิเรกนะคะแล้วก็เป็นอาสาสมัครด้วยค่ะนะคะช่วยเหลือสังคมหลายแห่งทีเดียวนะคะ เขาเป็นคนที่มีรูปร่างผอมนะคะผอมๆนะคะผอมบางมาตั้งแต่สาวๆละนะคะเคยลื่นหกล้มด้วยนะคะก้นกระแทกพื้นค่ะ ลุกไม่ขึ้นเลยนะคะนั่งอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาหลายชั่วโมงทีเดียวเพราะไม่มีคนเห็นค่ะอยู่บ้านคนเดียวนะคะนั่งอยู่งั้นหลายชั่วโมงลุกไม่ขึ้นนะคะสุดท้ายเนี่ย มีคนที่อาศัยอยู่ในบ้านกลับมาจากที่ทำงานมาพบก็เลยพาส่งโรงพยาบาล นะคะตรวจแล้วก็พบว่า มีกระดูกหักค่ะเป็นกระดูกสะโพก นะคะ ต้องผ่าตัดนะคะพอผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็พักฟื้นค่ะใช้เวลานานเป็นเดือนทีเดียวนะคะนอนอยู่บนเตียงนะคะ แต่ว่าก็มีการตรวจมวลกระดูกด้วยค่ะจากเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจมวลกระดูกจากเครื่องตรวจความหนาแน่นมวลกระดูกเนี่ยนะคะก็พบว่ามีปัญหาหนักกว่าน้องสาวนะคะคราวนี้เป็นกระดูกพรุนนะคะ ก็ต้องรักษาด้วยการใช้ยาผ่าตัดแล้วก็ใช้ยานะคะแล้วก็แนะนำให้ออกกำลังกายเพิ่มเติมด้วยค่ะทีนี้พี่สาวของสุเนี่ยเขาควรจะออกกำลังกายยังไงดีคะ ต้องระมัดระวังอะไรบ้างไหมนะคะนอกเหนือจากการออกกำลังกายปกติ ออกกำลังกายไงดีคะ เดินเร็วๆ เดินเร็วๆ คือผ่าตัดข้อสะโพกมายังเดินไม่ค่อยไหว เดินในน้ำได้ค่ะเดินในน้ำได้ค่ะ ยืดนอนแล้วก็ยืดเหยียดข้อสะโพกออกกำลังกายท่าที่นอนแล้วก็ยกสะโพกขึ้นได้นะคะเมื่อหายเจ็บแล้วแผลหายดีแล้วนะคะทำอะไรได้อีกคะ นั่งออกกำลังกายได้ ค่ะลองดูซิ นักกายภาพบำบัดแนะนำอะไรดีคะ